กดแล้วเหรอ ไปเดิน
ชอบป่าอันนี้ต้องเดินเบาๆ เพราะว่า
นี่
ลองค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ ไดโนเสาร์ ใช่ไหมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้พาน้องเชอกับมามีมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์กันนะครับ
เท้าจะขาดแล้ว
นะจับมือป๊าป๊าเดิน
โอเค
น้องเชอจะไปดูอะไรนะ
ดูไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ดูนู่น
ไหนโอ้นู่นเลย ไดโนเสาร์ อยู่ในสวนเลย ปากเหมือนจระเข้มากเลยไดโนเสาร์ตัวนี้นะ
คันหัว
เหรอไม่ต้องใส่ก็ได้
ปากเหมือนจระเข้
ใช่
ดูนู่น
โอ้ ตัวนู่นใหญ่มากเลย
นี่สีเล็ก
ทีเล็ก นั่นคือทีเล็ก อันนี้ทีอะไร ทีเชอ ไปใกล้ๆสิมันกัดไหมนั่นทีเล็กนะ กัดไหม มันจะกัดไหมนะทีเล็กนี่ เอายื่นมือไป อ้า <laughs> อ้าม นั่นไงหัวทีเล็กใช่ไหมใช่ทีเล็กไหมเนี่ยตัวนี้
ใช่สีเล็ก
ทำไมมีแต่หัว เข้าไปได้ไหมอะ โอเค
ใคร
โอ้ไข่ไดโนเสาร์ก็มี
ที่เราเคยมาไหม
เคยมา
เคยมาตอนไหน
ตอนหนูเด็กๆค่ะ
นู่น
ใช่ โอ้อันนี้ไข่ไดโนเสาร์
มีนี่ด้วย
มันเข้าไปได้นะเชิญนี่เข้าไปไหม เข้าไปในไข่ไดโนเสาร์ไหม
มีนี่ด้วย
ใช่อันนั้นเราต้องไปยืน
ยืนตรงไหน
ยืนให้หน้าเราโผล่ออกมา
อ๋อยืนตรงนั้น
ใช่ยืนถึงไหม ลองขึ้นไปสิ หนูจะถึงไหม โอ้ยถึงนี่นะเดี๋ยวป๋าไปถ่ายให้ จ้าเอ โอ้ยน้องเชอ จ้าเอ มา พอแล้ว ไปในไข่ไหมไปอยู่ในไข่ไดโนเสาร์ไหม
ไข่แตก
ก้มหัวลง เออนั่นแหละ เอ้ยน้องเชออยู่ในไข่ไดโนเสาร์
อันนี้ลูกไดโนเสาร์เหรอทุกคนวันนี้มาดูลูกไดโนเสาร์ก่อน มันกำลังจะคลอดนะ
ว้า คลอดออกมาแล้ว
ว้ายคลอดแล้วเหรอ ทำไมคลอดเป็นคนน่ะ
ไดโนเสาร์คลอดแล้วเป็นน้องเชอ
ไดโนเสาร์คอยาว
ใช่ ไดโนเสาร์คอยาว
เย้ ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เฮ้ยตัวนี้คอยาว
ดูหน้าสีน่ารักมาก
น่ารักมาก
อันนี้เป็นอันนี้หรือเปล่าทีเล็กไหม
ทีเล็ก
มาเดี๋ยวเราไปซื้อบัตร
ซื้อบัตรแล้วก็
เข้าไปข้างในพิพิธภัณฑ์
ดูนั่นสิ
เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับทุกคน
ไดโนเสาร์ใช่ไหมตอนเด็กๆ
ใช
ใช่ค่ะ
่
อ๋อน้องเชอไม่ได้จ่ายใช่ไหม
ไม่
เหรอ เด็กไทยต่ำกว่า12 ปีบัตรฟรีนะครับ ผู้ใหญ่เท่าไหร่นะ20 บาท
20 บาท
เด็ก10 บาท
เราจะเข้าท้องไดโนเสาร์แล้วนะคะ
อ่ะ ปาม
ไป เอาไปก่อน ไปแล้วเข้าท้องไดโนเสาร์ เจาะบัตรแล้วนะคะ เราจะเข้าแล้วค่ะทุกคน
เข้ามาแล้ว
อันนี้คือ
อันนี้โลก
โลกจักรวาล ไหม
จักรวาล
มีข้างบนอ่ะ
ดาวเคราะห์
นี่ภูเขาไฟ นี่มันจะเป็น ที่มันเป็น
จุดกำเนิดสิ่งมีชีวิต
ที่เหมือนว่า
แรปเตอร์เลย ไดโนเสาร์แรปเตอร์
ไดโนเสาร์ กระดูกไดโนเสาร์จริงๆด้วย ที่เป็นตัวใหญ่ไหม อันนี้คือ
กระดูกไดโนเสาร์นะเนี่ย
กระดูกจริงๆนะเนี่ย โอ้แสดงว่าตัวใหญ่มากเลยนะใช่ไหม โหใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก ใหญ่ใช่ใหญ่มากตัวใหญ่มาก เนี่ยเขาไปขุดมันจะเป็นอย่างนี้ลูก ไปขุดในหินใช่ค่ะของจริงลูก กระดูกไดโนเสาร์ ใหญ่มากเชอ
มันลองไปต่อสิ
เราไปดูต่อกัน เดินไปดูทางไม่ต้องดูนะพี่เขา เดินดูทาง
น้องเชอมาวัดดูไหมน้องเชอ สูงเท่าไหร่แล้วนะ มาวัดดูไปวัดดูสิ
เรา รอน้องก่อนเรารอน้อง
ไป ดูดิขา โคตรใหญ่เลย
นี่ตรงนี้ไม่ถึงเลย ตัวใหญ่มาก
ไปเดินขึ้นไปข้างบน
รอก่อนที่ รอพี่องศาก่อน รอก่อนจ้ารอก่อนจ้า
ไม่ขึ้นไปข้างบน ใช่ไหมลงไปข้างล่างก่อนเออโอเคใช่ลงมาข้างล่างก่อน โอ้ย มา ระวังเดี๋ยวหนูจะตกใจมันมีเสียงด้วยนะ มันมีเสียงด้วยนะ มันจะร้องเลย จับมือมัน
ว้าวเราเข้าเมืองไดโนเสาร์แล้วนะทุกคน
เนี่ยมันร้องได้ด้วยนะตัวเล็กอ่ะ มา ไม่ต้องกลัวหรอก
มันตกใจเลยทุกคน
ตัวนั้นเหรอ โอ้โหท้องขยับได้ด้วยเหมือนสิ่งมีชีวิตจริงๆเลยครับ ตากระพริบได้ด้วย มีเด็กกลัวไดโนเสาร์นะครับ
มันเหมือนหนูเลย ใช่ไหม มันกระรอกนะคล้ายกระรอกแต่ไม่ใช่มันคือตัวนี้ป่ะ ตัวนี้
ฮาริโอซี
จะเป็นหนูก็ไม่หนูจะเป็นหมูก็ไม่ใช่หมู
อันนี้ลิง ลิงน้อย
ลิงสมัยก่อน
ถ่ายรูปไหม
เจอไหมมาถ่ายกับลิงหน่อยวันนี้ อันนี้คืออะไร
โอลิโกซีน
มาหรือเปล่าหรือเปล่า มาหรือเปล่า มันจะคล้าย
มันสูญพันธุ์แล้วนี่
ๆโอ้มันสมัยนานนะลูกถ้าเป็นสมัยนี้ก็คล้ายๆม้าแหละอาจจะเป็นแบบว่า
ใช่
ลูกหลานเปลี่ยนไป ยีนเปลี่ยน อันนี้เหมือนตัวนั้นเลยเชยใช่ป่ะ ตัวอะไรนะ
ชอบ แรคคูนเหรอ
เออคล้ายๆไหม
ใช่ไหม
คล้ายๆและคุณปัจจุบันนะคล้ายๆเนาะ
หรืออะไร
ตาโตมาก
ตัวนี้เป็นตัวนี้นี่
ใช่ กิปโทเทเลียม
อันนี้คืออะไรหิน
หินนานาชนิดเหรอ
ไหน
ใช่
ไดโนเสาร์ ค้อนธรณี
นั่นแหละ เขาไปขุดอย่างนี้แหละเชิญ
ตกใจเลยนี่แหละ
ขุดหาไดโนเสาร์ นี่ไง
เหมือนคนจริงจัง
ตกใจหมดเลย
จริงจริง แค่ตัวสองทะเล ที่อยู่ในทะเลอันนี้คือน้ำทะเลนะ น้ำทะเลเนี่ยอ๋อเขาทำอย่างนี้เหรอ
ท่านขุดเจาะในทะเลฮะ
เอ้ามันถึงพื้นทะเลได้เหรอ
ขุดน้ำมันนะ
มันถึงพื้นทะเลได้เหรอ นี่ไงแผ่นดินผม
ใช่ไหม ใช่ไหม
แผ่นดินไหว
กลัวเหรอ กลัวเหรอฮะกลัวเลย
ป้าป๋าพาหนูไปซื้อนั้นได้ไหม
หมดเร็วจังเลยเดินไปดูอันเดิมไหมล่ะ
ไม่
ไม่ไปไปเดินไปอีกอันนี้อีกจะพาไปถ่ายรถตุ๊กตุ๊กข้างหน้าเนี่ย
รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกทาง บรรทุกทาง ไม่มีแล้วหรือเปล่า ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
มันมีแค่รูปเฉย
ใช่นี่โลก ใช่เดิน อู้ร้อนเลยออกมาข้างนอก
นี่ ท้าไดโนเสาร์
นี่ไงไดโนเสาร์ ที่เราเข้ามา นี่ไงสวัสดี ไดโนเสาร์ ใช่ไหม ขอจบคลิป พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ไปแล้ว